เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันสามารถลบล้างอาถรรพ์ที่ไม่เคยนำลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยหลังจัดการบุกสอยด้วยสกอร์ 4-2 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและยังช่วยเปิดโอกาสในการลุ้นติดท็อปโฟร์ไปอีกขั้น ซึ่งแมตช์นี้อาจจะไม่ได้มีความหมายมากอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากไปกว่าหากชนะก็ได้ความสะใจแต่สำหรับลิเวอร์พูลนี่คือ 3 คะแนนที่ช่วยต่อลมหายใจในการลุ้นทำอันดับคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยทีเดียวและวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง 4 ประเด็นสำคัญๆในศึกแดงเดือดเกมนี้กัน ประเด็นที่ 1 ปัญหาการรับมือกับลูกตั้งเตะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าปัญหาใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในหลายๆเกมที่ผ่านมาก็คือเกมรับโดยเฉพาะการรับมือกับลูกตั้งเตะซึ่งพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ามักจะเสียประตูจากจังหวะแบบนี้อยู่บ่อยๆส่วนต้นครึ่งหลังของเกมต้องบอกว่าเฟรดต้องรับผิดชอบเต็มๆที่ดันส่งบอลพลาดเองแต่ในขณะเดียวกันลุคชอก็ดันประมาทไม่ยอมเคลียร์บอลให้ขาดทำให้สุดท้ายพลาดท่าเสียบอลและนำไปสู่การเสียประตูที่ 3 ประเด็นที่ 2 บ๊อบบี้คืนฟอร์มโหดหลอนผีแดง หนึ่งในผู้เล่นที่คงมีความสุขมากๆกับชัยชนะในเกมแดงเดือดคงหนีไม่พ้นโรเบโต ฟิมิโนเพราะเขาใส่ชื่อตัวเองไว้บนสกอร์บอร์ดได้ถึง 2 ประตูและยังเป็นการยิงประตูครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งฟิมิโนอาจจะไม่ใช่หน้าเป้าที่เฉียบคมเพราะส่วนใหญ่แล้วนักเตะมักจะเล่นในสไตล์พี่มีแต่ให้ไม่เน้นยิงเองแต่อย่างไรก็ตามการได้ชื่อว่าเป็นแข้งเบอร์ 9 อย่างน้อยๆก็ต้องยิงประตูให้กับทีมบ้างแต่สำหรับแมตช์นี้ดาวเตะทีมชาติบราซิลกลับโชว์ฟอร์มโหดได้เด่นมากๆจนสามารถป่วนแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตลอดที่สำคัญยังพยายามวิ่งหาพื้นที่เพื่อจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมต้องบอกว่านี่เป็นฟอร์มที่สาวกเดอะคอปอยากเห็นมากๆซึ่งผลงานของฟิมิโนอาจจะทำให้คล็อปไม่มองหาหน้าเป้าตัวใหม่มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามถ้ากุนซือชาวเยอรมันอยากได้ศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะรายนี้การจับเขาไปยืมเป็นเพลย์เมคเกอร์น่าจะทำให้ทีมได้ประโยชน์มากขึ้นมากกว่า ประเด็นที่ 3 เจ้าหนูเทนโชว์ฟอร์มโหดคุณภาพคับแก้ว ผลงานของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเกมแดงเดือดคงทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอิ่มอกอิ่มใจมากๆเพราะนี่คือฟอร์มการเล่นอันแสนดุดันที่แฟนบอลคุ้นเคยมาตลอดช่วง 2 ซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหนูเทรนเกิดฟอร์มร่วงนับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสเป็นต้นมาจนทำให้เขาหลุดจากทีมชาติอังกฤษแต่อย่างไรก็ตามช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาดาวเตะเลือดผู้ดีค่อยๆเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้อย่างต่อเนื่องสำหรับผลงานในแมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องบอกเลยว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีส่วนต่อชัยชนะอย่างมากการวิ่งเติมเกมรุกของเขาทำให้ลุคชอแทบเสียประสาทและยิ่งเป็นการประสานงานกับโมฮัมเหม็ดซาร่างานนี้แบ็กซ้ายของปีศาจแดงทำอะไรแทบไม่ได้เลยในส่วนของลูกตั้งเตะงานนี้ต้องบอกเลยว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รับความดีความชอบไปเต็มๆเพราะประตูตีเสมอก็เริ่มจากการเปิดลูกเตะมุมสุดเฉียบของเขาก่อนที่บทสรุปสุดท้ายจะเป็นโชต้าที่ทำประตูไปได้ส่วนประตูขึ้นนำ2-1ก็มาจากการเปิดฟรีคิกที่เฉียบคมให้กับฟิมิโน่โหม่งเข้าประตูไปอย่างงดงาม ประเด็นที่ 4 ไบยี่ลินเดเลิฟไม่ใช่คำตอบคู่เซนเตอร์แบ็ก การที่ไม่มีแฮร์รี่แม็กกวยถือเป็นเรื่องเสียหายอย่างมากสำหรับแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะเมื่อมองดูชื่อเซนเตอร์แบ็กที่พวกเขามีต้องบอกเลยว่าหาความไว้ใจในการเล่นไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งโซชาเลือกจับเอริกไบยี่ยืนคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟนี่ถือเป็นบททดสอบสุดๆ เพราะการต้องสู้กับเกมรุกที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วและคล่องตัวของลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะทำให้พวกเขาโดนถล่มประตูยับได้ง่ายๆซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดเพราะทั้งสองคนเล่นได้ไม่ค่อยนิ่งนักมีจังหวะส่งบอลเสียหลายครั้งแถมไบยี่ยังเข้าบอลพรวดพลาดจนทำให้เกือบเสียจุดโทษส่วนลินเดเลิฟเจอเกม pressing ไล่บี้อย่างหนักถึงกับเตะบอลสเปซสบาเสียอาการหลายต่อหลายครั้ง และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ